งอนแม่เหรอครับ งอนแม่เหรอ งอนแม่ทำไม เอ๊ะเอะอาอา อูอูอีอี หนูงอนแม่เหรอลูก อืม อุ้ย อุ้ย พ่อคุณของแม่ เลี้ยงกะฮักพี่น้องเอ้ย ยอมรับว่าตกเป็นทาสนางค่ะ ฮักอีหลีค่ะ ไปทางใดก็ห่วงค่ะ มีความห่วงหาอาทรกับนางอีหลีค่ะ ยอมรับว่า ตกเป็นทาสนางค่ะ ห่วงค่ะ นางก็ฮู้ฮู้เด้ค่ะพี่น้อง ฮักนางหลายค่ะ ยอมรับว่าความผูกพันเนาะค่ะเนาะ อยู่กับนางมาสองปี มาใหม่ๆเด้พี่น้อง มาใหม่ๆ ลืมตายังไม่ขึ้นดูดนมนะคะ ชงนมให้ดูดจูดๆค่ะ นะ แม่กำลังพูดอะไร ก็เรื่องเล่าสตอรี่ของหนูไง หนูมาวันแรกอ่ะ หนูก็ยังดูดนมอยู่เลยเนี่ย ใช่ไหมล่ะ หนูน่ารักเลย ตาป้องแป๊วเอ้ย ตาป้องแป๊ว มาอยู่เกื้อหนุนกันนะลูกนะ อย่าเจ็บอย่าป่วยเด้อ แม่ดูไม่ไหวนะลูกสองคน ดีต้องแข็งแรงนะลูก เช้ามาก็ออกไปวิ่งข้างสวนนะคะ เพื่อให้ขาแข็งแรง แล้วก็มีแปรงฟันนะคะ แล้วก็มีล้างหน้าขัดเท้านะคะ ค่ะ วันนี้เฉยเลย เอ้ย นางน่ารักค่ะ ชอบหอมตรงจมูกนางนี่ค่ะ แล้วก็ขอมือนาง ขอมือหน่อยค่ะลูก ขอมือหน่อย เอ้ย หวงมือเหรอ หวงมือเหรอคะ เฮ้ย นางน่ารัก เล่นกันค่ะ เล่นกัน อุ๊ย กำอุ๊ย แน่ จะปึ๊บ จะปึ๊บ นางน่ารักค่ะ นางน่ารัก ฝากดูคลิปนางหน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้หนูดี้ด้วยนะคะ น้องบัดดี้เองค่ะ ชายหนุ่มนะคะ ชายหนุ่มรูปหล่อนะคะ ลูกแม่วา อาส่งยิ้มหน่อยลูก อุ๊ย อุ๊ย น่ะ แน่ แน่ อืม อืม บายบาย เอาบายบายก่อน บายบาย บายบายแล้วนะ ฝากคลิปหนูด้วยนะครับ ฝากคลิปหนูด้วย